สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันที่สิบห้าเนาะเช้าวันที่สิบห้าเช้าวันที่สิบห้าเดือนเก้าหกแปดเนาะมาออกกำลังกาย ที่สวนรมณีนาถ เล่นสปริงเนาะเล่นสปริง เล่นสปริงสร้างกล้าม เล่นลูกกิ้งจบไปแล้ว <laughs> เล่นลูกกิ้งจบไปแล้วเนาะ สอง สามสี่จริงๆมันต้องค่อยๆคลายนะแต่ว่ารีบเนาะรีบ รีบกลับไปอาบน้ำกลับไปทำงาน <laughs> รีบกลับไปอาบน้ำกลับไปทำงานเนาะ สปริงออกกำลังกาย เล่นไปเรื่อยๆกล้ามมาเองครับเล่นไปเรื่อยๆกล้ามมาเอง เล่นไปเรื่อยๆกล้ามมาเอง ฝนตกไม่สะดวกนั่งเนาะไม่สะดวกนั่ง กางเกงบอลก็ไม่ได้ใส่มา เวลาเล่นลูกกิ้งแล้วชายกางเกงมันโดนน้ำมันเปียก ก็เลยใส่แต่กางเกงรัดกล้ามมา เมื่อยอยู่เด้ออย่าว่าบ่เมื่อยเด้อ หนึ่ง ย่อขาไปด้วยเนาะสอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้ย เหงื่อเข้าตาข่อย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเข้าปากอีกแล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ออกกำลังกายกันยามเช้าครับทุกๆคน หนึ่ง สองสาม ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้ย เศร้านับละ เมื่อย เศร้านับละข่อย ฝนมันตกแล้วมันเปียกมันผืนมันจืนจือ เป็นลูกกิ่งกับมืน มืนไปมืนมาอยู่ โอ้ย เหงื่อเข้าดองข่อย เป็นสปริงยามเช้านะ ยี่สิบเคจีกับอันแข็งอยู่ดะ เรียกว่าเบิดแข็งเลย อ่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละครับพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับสวัสดีครับ